เหรียญเสด็จพ่อรัชกาลที่ ห้า ทรงยินดี เนื้อเงินหน้ากากทองคำแท้ ขนาดเหรียญ สามจุดสอง เซน จัดสร้างเพื่อเป็นที่ระลึกในการสร้างโรงพยาบาลพานทองจังหวัดชลบุรี ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เหรียญเสด็จพ่อรัชกาลที่ ห้า ทรงยินดี เนื้อเงินหน้ากากทองคำแท้ จะต้องมีตอกโค้ดด้านขวาทุกองค์ค่ะ เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่หายากมากๆ เนื่องจากจัดสร้างตามจำนวนผู้สั่งจองเท่านั้นดำเนินการจัดสร้างโดยสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี หรือท่านสมเด็จธงชัย วัดไตรมิตรวิทยาราม เหรียญเสด็จพ่อรัชกาลที่ ห้า รุ่นนี้พิธีใหญ่ พิธีกรรมในการจัดสร้างดีมาก ประกอบพิธีพุทธาภิเษกรวม สี่ ภาค มีพระเกจิอาจารย์ที่มาร่วมในพิธีมากถึง หนึ่งร้อยสามสิบสอง รูป คือภาคกลาง ณ พระอุโบสถวัดบวรนิเวศ สมเด็จพระสังฆราชเป็นประธานภาคเหนือ ณ พระอุโบสถวัดพระสิงห์ จังหวัดเชียงใหม่ ภาคอีสาน ณ พระธาตุพนม จังหวัดนครพนม ภาคใต้ ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ จังหวัดนครศรีธรรมราช และยังได้รับการอธิษฐานจิตจากหลวงพ่อเกษมเขมโก เป็นกรณีพิเศษอีกด้วย และได้อัญเชิญพระสยามเทวาธิราช มาประทานพรมงคลมาลัยอวยพรชัยให้พร เหรียญเสด็จพ่อรัชกาลที่ ห้า ทรงยินดีรุ่นนี้ จึงถือได้ว่าเป็นวัตถุมงคลที่เป็นประวัติการณ์แห่งประวัติศาสตร์ ในการจัดพิธีมังคลาภิเษกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคนั้น ควรค่าแก่การบูชาเป็นอย่างยิ่งค่ะ เหรียญนี้เป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำแท้ต่อโค้ดนิยม เลี่ยมเงินขัดมันเก่ากันน้ำอย่างดีพร้อมใช้ สนใจทักมาสอบถามได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ